มากนะครับ ก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ทั้งนี้ในส่วนของตัว Panasonic เองนอกจากมาเรียนรู้ฟังก์ชันแล้วเราก็จะมีอุปกรณ์ให้ทดลองใช้นะครับ point สำคัญคือนอกจากกล้องที่ดีแล้ว มันก็จะมีเรื่องของตัวเลนส์ต่างๆใช่ไหมที่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งวันนี้ทาง Panasonic เองก็เราก็เตรียมเลนส์ต่างๆมาให้ลองนะครับ ว่าจริงๆเลนส์แต่ละตัวมีภาพที่แตกต่างกันยังไง หรือเอ่ออย่างเช่นเลนส์ตัว tele zoom นะครับ เราอยู่ชั้นที่บนสุดแล้วนะครับ ยี่สิบเก้า เราสามารถซูมไปดูตึกไกลๆ ลองเปลี่ยนเลนส์ดูแล้วเอ๊ะมันซูมแล้วมันชัดขนาดไหนนะครับ เลนส์ที่ยาวที่สุดในณตอนนี้ของ Panasonic ก็คือตัวเลนส์หนึ่งร้อย สี่ร้อย นะครับ ก็คือเทียบเท่าเป็น แปดร้อย ระยะ อย่างเช่นเราจะซูมไปที่ตึกมหานคร ถ้ามีมุมนั้น เอ๊ะ เป็นยังไงบ้าง ถ้ามีเวลาลองลองทดสอบกันนะครับ วันนี้เราจะอยู่กันทั้งหนึ่งวันนะครับ ให้ทั้งความรู้แล้วก็ในเรื่องของแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับผม ก็ไม่เสียเวลานะครับ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับ อ่า ก็คือในส่วนของวิทยากรนะครับ ที่จะมาบรรยายนะครับ เป็นอาจารย์อิสระสงวนโพนะครับ บก.หนังสือ Photo Info ขอเสียงตบมือนิดนึงนะครับ
ก็สวัสดีทุกท่านครับ ก่อนอื่น <laughs> มีกล้องมาทุกท่านป่ะครับ ขอดูกล้อง